เมื่อวันศุกร์ที่แล้วผู้นำสหรัฐลงนามคำสั่งฝ่ายบริหารเปลี่ยนชื่อกระทรวงกลาโหม Department of Defense เป็นกระทรวงสงคราม Department of War ซึ่งเป็นชื่อเดิมนะคะ ที่เคยใช้ต่อเนื่องมาจนถึงช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ในเวลานั้นค่ะ รัฐสภาสหรัฐตัดสินใจรวมกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศเข้าด้วยกัน ซึ่งนักประวัติศาสตร์ระบุว่าชื่อกระทรวงกลาโหมถูกเลือกเพื่อสื่อว่าในยุคนิวเคลียร์สหรัฐอเมริกามุ่งเน้นการป้องกันวิกฤตและความขัดแย้ง หลังการลงนามของทรัมป์ค่ะ ทางเพนทากอนก็รีบเปลี่ยนป้ายโลโก้หน้าอาคารทรงห้าเหลี่ยม ซึ่งเป็นที่ทำการกระทรวงกลาโหม ในเมืองอาร์ลิงตันรัฐเวอร์จิเนียทันที รวมถึงป้ายหน้าห้องของพีทเฮกเซตที่ถูกเปลี่ยนตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสงคราม เช่นเดียวกับป้ายหน้าห้องเบอร์สอง อย่างสตีฟไฟเบิร์กก็ถูกเปลี่ยนตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสงครามเช่นกัน ความเคลื่อนไหวของทรัมป์สะท้อนถึงความพยายามล่าสุดในการรีแบรนด์กองทัพ
But America was founded on faith, as we know, and I've been saying it for a long time.
ซึ่งการเปลี่ยน ชื่อกระทรวง ไม่ใช่ปรากฏการณ์ เกิดขึ้นบ่อยนักในสหรัฐนะคะ
And
และ เป็นกระบวนการที่จำเป็นต้องผ่าน
when faith gets weaker, our country seems to get weaker.
การอนุมัติ เห็นชอบจากสภาคองเกรส
When faith gets stronger, as it is right now, in a very
แม้ว่า พรรครีพับลิกันของเขาจะครองเสียงข้างมากอยู่ทั้งในวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎรก็ตาม
good period of time, after some rough years, good things happen.
การลงนาม คำสั่งของทรัมป์จึงเป็นเพียงพิธีการ
It's amazing the world seems to work that way.
จาก นี้เฮกเซตจะต้องเร่งดำเนินการตามขั้นตอนทั้งในฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหาร
And under the Trump administration,
เพื่อให้คำสั่งเปลี่ยนชื่อนี้มีผลเป็นถาวร ขณะที่ก่อนหน้านี้ทรัมป์พยายามสั่งให้รัฐบาลกลางรับรองกระทรวงสงครามเป็นชื่อรอง และให้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสงครามเป็นตำแหน่งรองของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รองศาสตราจารย์จาเวดอาลี จากวิทยาลัยนโยบายสาธารณะเจอรัลอาร์ฟอร์ดแห่งมหาวิทยาลัยมิชิแกน ซึ่งเคยทำงานเป็นเจ้าหน้าที่อาวุโสด้านการต่อต้านการก่อการร้ายของรัฐบาลระบุค่ะว่า การเปลี่ยนชื่อครั้งนี้ได้รับความสนใจจากผู้คนเป็นอย่างมาก แต่จะมีผลอะไรตามมา คงต้องใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะรู้ค่ะ
The, the name change thing, I know people are putting a lot of attention on it, but I think the results, it will it will take a while to see if if this changes the scorecard from what we saw uh, operating as the Department of Defense uh, after nineteen forty-nine till just very recently.
แต่อย่างน้อยนะคะในระยะสั้นค่ะ การเปลี่ยนชื่อกลับไปใช้กระทรวงสงครามอีกครั้งหนึ่ง ก็หมายถึงค่าใช้จ่ายหลายล้านดอลลาร์ เพราะว่าต้องมีการปรับปรุงป้าย หัวจดหมายที่ใช้โดยเจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหม และฐานทัพสหรัฐที่กระจายอยู่ทั่วโลก ท่ามกลางความพยายามของรัฐบาลทรัมป์ที่ประกาศลดการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยของภาครัฐ ส่งผลให้มีการตัดลดงบประมาณอย่างหนัก รวมถึงงบของเพนทากอนเองด้วยแต่เรื่องนี้ทรัมป์ไม่เป็นกังวลนะคะ เพราะเชื่อว่าคงไม่ได้ใช้เงินมหาศาลขนาดนั้น สมัยอดีตประธานาธิบดีโจไบเดนค่ะ ก็มีความพยายามเปลี่ยนชื่อฐานทัพ เก้า แห่ง ที่ตั้งเป็นเกียรติแก่สมาพันธรัฐอเมริกา และผู้นำของกลุ่ม ที่คาดว่าจะทำให้กองทัพบกต้องสูญเสียงบประมาณถึง สามสิบเก้า ล้านดอลลาร์ แต่พอมายุคของทรัมป์นะคะ พีท เฮกเซตก็ได้ยกเลิกความพยายามดังกล่าว หลังเข้ารับตำแหน่งในปีนี้ และไม่ใช่แค่ทรัมป์ค่ะที่อยากจะเปลี่ยนชื่อ ที่จริงแล้วคนอื่นๆในรัฐบาลทรัมป์ก็อาจจะต้องการให้เป็นแบบนี้เหมือนกัน ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยแรกที่ทรัมป์ดำรงตำแหน่งผู้นำสหรัฐ แคช พาเทล ผู้อำนวยการ เอฟ บี ไอ ตอนนั้น ซึ่งเคยทำงานอยู่เพนทากอน ก็เคยลงนามท้ายจดหมายว่าหัวหน้าคณะทำงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและกระทรวงสงครามค่ะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าการเปลี่ยนชื่อจากกระทรวงกลาโหมมาเป็นกระทรวงสงครามก็อาจจะขัดกับภาพลักษณ์รักสันติภาพของทรัมป์นะคะ แล้วก็อาจจะขัดต่อนโยบายของสหรัฐเองด้วยว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวหรือว่าทำสงคราม ในขณะที่ทรัมป์เองนะคะก็ประกาศค่ะว่าเขาเนี่ยช่วยดับไฟสงครามแล้วถึง เจ็ด จุดทั่วโลกแต่ว่าในบ้านตัวเองค่ะ ทรัมป์กลับส่งเสริมการใช้กำลังทหารของสหรัฐอย่างก้าวร้าวมากยิ่งขึ้น เมื่อเร็วๆนี้เขาเพิ่งจะโพสต์โซเชียลขู่ว่าจะใช้กระทรวงสงครามจัดการกับปัญหาอาชญากรรมและผู้อพยพในนครชิคาโก นักข่าวถามทรัมป์นะคะว่ากระทรวงสงครามจะสร้างความสับสนกับความพยายามผลักดัน สันติภาพของเขาหรือ
We've been talking about this uh, Department of War.
ไม่ ทรัมป์มอง ว่าสองแนวทาง
So we won the First World War, we won the Second World War, we won
นี้ไม่ขัดแย้งกัน ทรัมป์ตอบว่า ผมคิดว่าเรา มีสันติภาพก็
everything before that and in between, and then we decided to go woke and we changed the name to Department of Defense.
เพราะเราแข็งแกร่ง ทรัมป์ให้เหตุผลนะคะว่าที่กลับมาใช้ชื่อกระทรวงสงคราม
So
อีกครั้งเนื่องจากว่าชื่อดังกล่าว
we're going Department of War.
สะท้อนถึงความสามารถในการรบของประเทศได้ดี
So this War Department, Mister President,
กว่า
just like America is back.
และเป็นการส่งสัญญาณ แห่งชัยชนะ
Thank you for your leadership
ไปยังชาติพันธมิตรรวมถึงศัตรู
and your clarity. We're gonna set the tone, uh, for this country.
ทรัมป์
America first,
ยัง
keep
เป็นคนที่ยื่นผ่อนผันการเกณฑ์ทหารถึงห้า
strength, Godspeed, Godspeed.
ครั้งนะคะ ในช่วงสงครามเวียดนาม เพราะว่าติดเรียนแล้วก็ป่วยเป็นโรคกระดูกงอก
Rescue our nation's capital from crime, bloodshed, bedlam, and squalor
อันนี้ตามคำวินิจฉัย ของแพทย์ เขาก็บอกแล้วค่ะว่า
and worse.
หลังจากรัฐสภาเปลี่ยน
This is Liberation Day in D C, and we're
ชื่อกระทรวง สงครามเป็นกระทรวง กลาโหม
gonna take our capital back,
สหรัฐไม่ เคยสู้เพื่อชัยชนะอีกเลยค่ะ
taking it back under the authorities vested in me as the president. We've been talking about this, uh, Department of War. So we won the First World War, we won the Second World War, we won everything before that and in between, and then we decided to go woke and we changed the name to Department of Defense. So we're going Department of War.
สอดคล้องกับท่าทีของเฮกเซตนะคะที่ยืนยันว่าการเปลี่ยนชื่อไม่ใช่แค่การเปลี่ยนคำเรียก แต่เป็นเรื่องของจิตวิญญาณนักรบค่ะ และเป็นการกำหนดทิศทางของประเทศ เหมือนกับคำว่า America is back หรือว่า America first
So this War Department, Mister President, just like America, is back. Thank you for your leadership and your clarity. We're gonna set the tone uh, for this country. America first, peace through strength, brought to you by the War Department. We're back. And as you pointed out, Mister President, we haven't won a major war since, and that's not to disparage our warfighters, uh, whether it's the Korean War or the Vietnam War or our generation of Iraq and Afghanistan. That's to recognize that this name change is not just about renaming, it's about restoring. Words matter. It's restoring, as you've guided us to, Mister President, restoring the warrior ethos.
พันเอกแลรี่ วิลเคอร์สันซึ่งเคยดำรงตำแหน่งหัวหน้าคณะทำงานของอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศคอลิน พาวเวลนะคะก็บอกว่าการเปลี่ยนชื่อเน้นย้ำถึงการเปลี่ยนแปลงแนวทางของกองทัพจากการป้องกันเป็นการโจมตีหรือรุกราน ซึ่งท่าทีใหม่นี้เห็นได้จากปฏิบัติการล่าสุดของกองทัพสหรัฐที่ทิ้งระเบิดโจมตีเรือขนยาเสพติดของเวเนซุเอลา ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าในปฏิบัติการครั้งนี้ทรัมป์ใช้กำลังทหารในลักษณะที่ไม่มีบรรทัดฐานทางกฎหมายที่ชัดเจน พันเอกวิลเคอร์สันยังตั้งข้อสังเกตนะคะว่าจังหวะในการเปลี่ยนชื่อเกิดขึ้นหลังจากที่ผู้นำจีนเปิดบ้านต้อนรับผู้นำรัสเซียอินเดียเกาหลีเหนือในการประชุม เอส ซี โอ ที่เมืองเทียนจินและพิธีสวนสนามวันแห่งชัยชนะที่กรุงปักกิ่งซึ่งไม่มีผู้นำสหรัฐหรือชาติตะวันตกเข้าร่วมนี่จึงอาจจะเป็นความพยายามของทรัมป์ค่ะในการ ประกาศแสนยานุภาพของกองทัพสหรัฐ
Uh, today, with this executive order, you will authorize uh, the current Secretary of Defense and uh, under the direction of a Secretary of War uh, operating within a Department of War.
ในช่วงเวลาที่สปอตไลท์กำลังส่องไปที่ ชาติคู่แข่งค่ะ
Sign this.